แซมแบงค์แมนฟรายค่ะ อดีตราชาคริปโตเคอเรนซีผู้โด่งดัง และเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง เอฟ ที เอ็กซ์ บริษัทที่ให้บริการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลรายใหญ่อันดับสองของโลกค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้อยู่ในสถานะล้มละลาย หลังจากถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงลูกค้าและนักลงทุน ทำให้แซมแบงค์แมนฟรายค่ะ ต้องรับโทษจำคุก ยี่สิบห้า ปีฐานฉ้อโกง โดยเจ้าตัวได้กล่าวในศาลก่อนที่จะมีการอ่านคำพิพากษาค่ะว่า เขารู้ว่ามีคนจำนวนมากรู้สึกผิดหวังอย่างยิ่ง และเขาขอโทษสำหรับเรื่องนั้น และขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกขั้นตอนค่ะ ซึ่งการพิจารณาคดีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา ผู้พิพากษาลูอิส แคปแลน ระบุค่ะว่าแบงค์แมนฟรายโกหกในระหว่างการให้การในการพิจารณาคดีค่ะ โดยอ้างว่าเขาไม่รู้เรื่องจนนาทีสุดท้ายว่าบริษัทได้นำเงินที่ลูกค้ามอบให้ ซึ่งพวกเขาสมควรเก็บรักษาอย่างปลอดภัยไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์อื่นค่ะ ผู้พิพากษาแคปแลนกล่าวค่ะว่าแบงค์แมนฟรายรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด และรู้ว่ามันเป็นความผิดทางอาญาค่ะ โดยเขาเสียใจที่ได้ทำการเดิมพันแย่ๆ ซึ่งมีโอกาสที่จะถูกจับได้ แต่เขาไม่เคยยอมรับผิดอะไรเลยค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการสั่งให้ริบทรัพย์สินมูลค่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐของแบงค์แมนฟรายที่สามารถนำมาใช้เพื่อชดเชยให้กับเหยื่อได้ค่ะ โดยรัฐบาลได้ยึดทรัพย์สินเหล่านั้นบางส่วนไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ ด้านอัยการของรัฐบาลกลางในนครนิวยอร์กระบุค่ะว่า พวกเขาอาจจะเสนอให้มีการจำคุกแบงค์แมนฟรายอย่างน้อย สี่สิบ ปี เนื่องจากได้กระทำการอันถือเป็นการฉ้อโกงครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ พร้อมกับแสดงให้เห็นถึงการไม่เคารพกฎหมายอย่างไร้ยางอาย ด้านทีมทนายของแบงค์แมนฟรายค่ะ คาดว่าจะยื่นอุทธรณ์และร้องขอให้มีการปรับลดโทษจำคุกเหลือเพียง ห้าถึงหก ปีครึ่ง โดยให้เหตุผลว่านี่เป็นการกระทำความผิดครั้งแรก ที่ไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรง รวมถึงระบุเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตของเจ้าตัวค่ะ และยังแย้งว่าแบงค์แมนฟรายกำลังพยายามที่จะหาคืนเงินก้อน ภายใต้แผนงานที่กำลังดำเนินการผ่านศาลล้มละลายค่ะ ด้านเจ้าตัวยอมรับถึงความผิดพลาดของการจัดการที่ผิดพลาดค่ะ แต่ยืนยันว่าเขากระทำการทุกอย่างโดยสุจริตใจ